ช่องนี้จะพาคุณย้อนรอยแมวสายพันธุ์ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และตำนาน หนึ่งในแมวที่มีชื่อเสียงระดับโลกและถือกำเนิดจากแผ่นดินไทยคือ แมววิเชียรมาศ ชื่อวิเชียรมาศแปลว่า อัญมณีแห่งดวงจันทร์ บ่งบอกถึงความสวยงามและลึกลับ ลำตัวสีครีมอ่อนปลายอวัยวะสีเข้มดวงตาสีฟ้าใสเป็นเอกลักษณ์ที่จำได้ทันทีว่าเป็นแมววิเชียรมาศ แมววิเชียรมาศปรากฏใน สมุดข่อยแมว เอกสารโบราณของไทยที่กล่าวถึงแมวมงคล ประเทศต้นกำเนิดของแมววิเชียรมาศคือ ประเทศไทย ในยุคกรุงศรีอยุธยา พวกมันเคยถูกเลี้ยงเฉพาะในพระราชวังและถือเป็นแมวของเจ้านายและขุนนาง มีการบันทึกว่าแมววิเชียรมาศเคยถูกมอบเป็นของขวัญแก่ราชวงศ์อังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า ด้วยรูปลักษณ์สง่างามพวกมันจึงถูกมองว่าเป็นแมวแห่งศักดิ์ศรี วิเชียรมาศยังหมายถึงแมวที่มีลายคล้ายอัญมณีบนผ้าไหมหรือร่างทองกลางแสงจันทร์ หูแหลมหางเรียวยาวขนสั้นแนบลำตัวกล้ามเนื้อชัดเจนเป็นแมวที่มีโครงสร้างร่างกายปราดเปรียว ลักษณะทางกายภาพของแมวสายพันธุ์นี้ออกแบบมาเพื่อความสง่างามและความว่องไว ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แมววิเชียรมาศได้เดินทางไปอังกฤษกลายเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาวยุโรป แมววิเชียรมาศถูกนำไปแสดงในงานโชว์แมวครั้งแรกที่คริสตัลพาเลสลอนดอนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนอังกฤษรู้สึกทึ่งในสีขนและดวงตาพวกเขาไม่เคยเห็นแมวแบบนี้มาก่อน หลังจากนั้นแมววิเชียรมาศก็กลายเป็นที่รู้จักในยุโรปและอเมริกาในเวลาไม่นาน วิเชียรมาศเป็นแมวที่ฉลาดมากเรียนรู้ได้ไวและเข้าใจคำสั่งง่าย พวกมันชอบสื่อสารกับเจ้าของด้วยเสียงที่ดังและมีลักษณะเฉพาะเรียกได้ว่า พูดเก่ง แมวสายพันธุ์นี้มักจะติดคนมากต้องการความสนใจและไม่ชอบอยู่คนเดียว หากคุณเป็นคนชอบแมวฉลาดชอบสื่อสารและต้องการเพื่อนใกล้ตัววิเชียรมาศคือคำตอบ ในความเชื่อไทยโบราณวิเชียรมาศถือเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดแมวมงคลนำโชคและคุ้มภัยให้เจ้าของ วิเชียรมาศไม่เพียงงดงามแต่ยังเป็นตัวแทนของศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่ส่งออกสู่โลก แมววิเชียรมาศยังคงครองใจคนทั่วโลกด้วยความสวยความฉลาดและมรดกแห่งวัฒนธรรม ตอนหน้าเราจะพาคุณไปรู้จักกับแมวที่มีขนยาวและขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รอติดตามนะครับ